มาครับวันนี้จะมาในหัวข้อการยิงจุดอ่อนนั้นสำคัญไฉนนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าไม่มีอาวุธที่ชนะทางเลยนะครับก็เลยใช้อาวุธที่มี damage สูงสุดก็คือธนูน้ำแข็งของลาเจน่านั่นเองสู้กับ rathalos นะครับในเออร์เกนอันนี้ฆ่า rathalos 5ดาวนะฮะ เวลายิงอ่ะพยายามยิงจุดอ่อนคู่ต่อสู้นะครับซึ่ง rathalos ก็ง่ายๆเลยจุดอ่อนอยู่ที่ปีกนะครับ พยายามยิงให้เยอะที่สุดถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอาวุธที่ชนะทางแต่เราก็สามารถทำ damage ให้มันได้สูงสุดได้เหมือนกันนะครับผม ค่อนข้างแรงนะฮะเวลาเล่นก็ง่ายๆนะครับคอยสไลด์หลบยิงเรื่อยๆนะชาร์จยิงชาร์จยิงง่ายๆเลย rathalos นี่ง่ายกว่าลาเทียนอีกนะครับเพราะว่าการโจมตีมันไม่กระจายนะครับเท่าลาเทียน ค่อนข้างง่ายอยู่ โอเคครับชาร์จยิงเรื่อยๆแค่นี้เอง เล็งแต่ปีกมันเห็นไหมพรวพรว หายไปเกินครึ่งหลอดแล้วใจเย็นๆครับผมสไลด์หลบยิงตูมเนี่ย rathalos เนี่ยครับถ้าเกิดยิงปีกร่วงได้มันจะ stun ไปสักพักหนึ่งเลยนะครับทำให้เราเล็งหัวได้ง่ายมากนะฮะ นี่ไง จุดอ่อนอยู่ที่ปีกกับหัวนี่แหละพยายามเล็งไป เปี้ยเปี้ย หลบเห็นไหมใจเย็นๆครับผมชาร์จยิงต่อ ฟืบฟืบ เล็งปีกพรวพรวเนี่ยมุมกว้างยิงง่ายสบายมากอีกนิดเดียวทันไหม พรวเรียบร้อย สังเกตเกมนี้ยิงแค่ปีกกับหัวเองแค่นั้นเอง ง่ายมากเลยแล้วคุณก็สามารถผ่านเออร์เกน rathalos ได้นะครับตอนนี้มอนก็จะหมดแล้วที่จะเป็นการอัพดาวขึ้น6ดาว7ดาว8ดาวแล้วแต่ครับผม เจอตันสุดแค่ rathalos นะครับลองถามชาวบ้านที่นำเราไปไกลแล้ว โอเค รายละเอียดเกมนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมไงก็มีอะไรเดี๋ยวแนะนำถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ